<laughs> บ่ค่อยถอดโดนบันไดว่าสันหมอแคนว่า วันนี้พาหากินจ้อจอ ฟังเสียงแคนสักกันนะคุณแม่เนาะนะคะผลงานเพลง ที่ ติดค้างไว้ ยังมาทันได้จัดให้ใจเย็นๆเด้อผู้บ่าวเด้อ ดังพักโซมีแหงสกอนบันนี้ผู้สาวทางหน้า ด้วยแข้งเชียร์แห่งใจด้วยแรงศรัทธาจากพี่น้องค่ะขอบคุณสำหรับพี่น้อง โนนสุวรรณเนาะพี่น้องห้วยแถลง พี่น้องบ้านใกล้ชิดติดเคียงพี่น้องบวงม่วงหวานกับมาหลายมาสั่น ขอบคุณกำลังใจเนาะจากคุณแม่สมบูรณ์คนสวยนะคะ พร้อมกับนะคะพี่น้อง ทุกคนทุกคนมาเป็นแรงแชร์แรงใจ บ่พอแม่โดนโดนยังงามคือเก่าบ่คิดว่าสิงามอยู่แบบนี้ <laughs> สุขภาพแข็งแรงนะคะคุณแม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ย้อนหลังด้วยนะคะคุณแม่สมบูรณ์พร้อมทีมงานนะคะ แต่ว่าปองนี่จะว่าเป็นจังไหนแม่มานหมาน จำปองขึ้นไปเด้อเฮาปองนี่ละมาน เฮ็ดตามเฮกีตามข้องใบอ้อยคู่สกันเนาะคุณแม่เนาะและเลือกหาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ น้องจารุวรรณเสียงระฆังทองได้มาเป็นหมอลองหมอลำเสพสองฉลองงานในคุณพ่อคุณแม่เมื่อนี้และเลือกหาคุณแม่บุญโฮมเสียงระฆังทองคุณพ่อแสงจันดาววิเศษพร้อมทั้งพี่บุญเสียงทองผู้เพิ่มเติมประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ย่อยกทันไว้เหนือที่สูงสุดสกอนค่ะ เอาเสียงเซ็กซี่มาฝากด้วยวันนี้ โอ ละนอ เอาละนี่จังหวัดสาธุสาธุลากุโกสันโทโกนาคัมมาโนกัสสโปโคตโม แล้วว่าสีไอสีสีอริยเมตไตรโยเราว่าคุณไอคุณคุณมีดอนมันดา แล้วว่าคุณไอคุณคุณผู้บาจงมาบกมาบังจงมากัง มา เหลือม เดิน นี้ โอ ละนอ นวลนวล เอ ลมสาคนของใหญ่มาสั่น เอาละฮะนี่จังหลับว่าสาธุเด้อค่ะขอยกเอามือดอมท่านอมก่อนก่อยเก้าหลับมาสู้จองดาวสู้ขาผู้เสลำขอดันลาขอให้ไรทุกคำใดทุกคำไปรำลำแล่เนี่ยขอให้ไปบ้านลมลันละยาข้าขังย้ำเสวังแขนฟสอนเนี่ยคนบาคนนั้นละคุณเนี่ยสนจอละให้มาคุมแหลมจันขอดันลาขอให้ไรทุกชันใดทุกชันยาแผ่ปันไรคนปะทังอีทั้งสามยาเสไลรังน้องขอให้ตนหากปัญญาดีชี้แจงยามเดิมบ่ยามเดิมแม่ยามผู้ข้าแสดงไปข้าน้องล่องไปจะไรนี่อีกกับคำฟันนี่ละคนแห่งอาโบคุณว่าเจ้าเตโชละโมลงไฟน่ะไม่มีมนมาเข้าว่าคมเขาเสียใจยามเดิมบ่ยามเดิมแม่ยามเสียใครกับแก่แสนจนดังฝนกับนั่นละกระทั่งองอีกตนตัดสองธรรมขันอรหันสัมมาปะทันมาโตขอให้ปัญญาก็อยู่ในพุงแน่นนคุณนั่นละคุณประสงค์ละมันให้มาอ่อยอยู่น้ำขอนั่นละให้ได้ทุกกรรมใดทุกกรรมทุกซ้ำความจาละไปอินพาพ่อแม่จมนำลำหล่อมาของมาตุ่มแม่มาคุ้มมาเหลี่ยมไอ้ดมบอยมาเต็มแตกหนังไอ้ดำขายอย่าเสียไรให้นั่นละให้มาอยู่ไกลไกลให้นั่นละให้มาอยู่ไกลไกลอยู่ไกลไกลไข่ปองของจาละบิดอนมันดาผู้ให้แปตาดำให้มาเฮงมาตุ่มให้มาคุมอาจารย์นี่คุณนั่นละคุณพ่อแม่ละพี่น้องให้มาบองยันนี่คุณพระศรีแต่แก้วนรีสีส่องมาสนามเลี่ยมตุ้มคมไปสุดทางยาดันละยาเสมีบอนข้างยาดันละยาเสมีบอนข้างบอนข้างละข้าปองมันเป็นมาสนามอแค่นาเป่าดีเด้อเจ้าก็สิพาเจ้าเขาพังเจ้าเขาไปประดอมดันป่ามาแก่นในยาสาสิพายแค่นั้นสิพายยังเดิม เอาดีๆได้อายหมอแค้นเด้อ ผู้บ่าวเชียร์เมียเผลอทางด้านหน้าผู้สาวผัวเผลอทางหน้ากำลังฟ้อนซอยอยู่ เอาลาพันลงไปบางหันเป็นการใบอ้อย่อคู่เนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะใบและเลิกถึงสุนคุณครูบาอาจารย์เป็นหลักการธรรมดาของศิษย์มีคู่ขึ้นห่านมาไม่จะต้องใบและเลิกถึงคุณครูบาอาจารย์ไปสักคนละมิฉะนั้นเลวสุภาษิตเป็นกันยังเข้าไว้ว่าพ่อให้พ่อให้คมดูพ่อให้ครูให้คมใบ ยกแรกแหกมันน้องจารุวรรณเสียงระฆังทองบ่ขมบ่กายบ่ฝ้าวบ่ฟังขอยกท่านครูบาอาจารย์ไว้ที่เนื้อสุดสกอนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะกราบผ่านไปถึงนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองพี่น้อง โนนสุวรรณพร้อมเนาะนะคะพี่น้องลุงประดูพี่น้องห้วยแถลงนะคะโดยเฉพาะเจ้าที่เจ้าฐานลักบ้านลักเมืองมณีล่ำไก่ลักบ้านลักเมือง สิ่งที่พี่น้องบ้านโนนสุวรรณนับถือหรือว่าสักการะบูชาเคารพนับถือเนาะพี่น้องเนาะน้องจะบอกความบอกกายเด้อพร้อมทีมงานพี่ไพบูลย์เสียงทอง ย่องยกกราบไหว้ไว้สกอนเนาะนะคะสำหรับหลักบ้านหลักเมืองหันมาไหว้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องบ้านโนนสุวรรณน้ำพร้อมค่ะมื้อนี้ถือว่ามื้อนี้ลูกหลานอย่างกาวสาวขาเขามาเนาะคุณแม่สมบูรณ์เนาะนะคะมื้อนี้มาฝากซื้อฝากเสียงมาฝากเป็นลูกเป็นเต้าพี่น้องโนนสุวรรณถือว่ามื้อนี้มาเพิ่มเติมกองบุญกองกลกุศลล่ำเสพซองฉลองงานให้กับทีมงานเจ้าภาพใหญ่สะก่อนเพิ่นได้เฮ็ดบุญอย่างงานอย่างบัดนี้น้องจารุวรรณขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมจากพี่ไพบูลย์เสียงทองสักนิดหนึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ เมื่อนี้ทีมงานเจ้าภาพใหญ่ได้เฮ็ดบุญหยังได้ทำบุญฉลองทีเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับคุณพ่อนิยมพรหมา ผู้ที่เพิ่นล่มเสียหายตายเสียจากปรโลกบางนี้ไปสู่ปรโลกบางนาดับขันหาไปบ้างทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตโอ้ยมีรางวีรางวัลไป เต้ยพร้อมเนาะคุณแม่เนาะ <laughs> พี่น้องจากม่วงหวาน ก็มาให้แรงเชียร์แรงใจเนาะนะคะขอบคุณสำหรับ คุณพี่คนสวย นะคะอาสอของเรา หมอแคนรับรางวัลจากคุณแม่สักวันเนอบันนี้ขอบคุณรางวัลจากพี่จันฉาย และคณะด้วยนะคะ หมอแคนรับรางวัลค่ะ มาเป็นสิออกบ้านถึงย่ามอยู่บอกมานี่คุณแม่หนูไกลด้วยนะคะขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจ มักลำเกี่ยว คุณแม่ขอลำเกี่ยวขอลำเกี่ยวให้แม่น้ำในเด้อมาสันว่า <laughs> สิเกี่ยวมาลำไฟไส้ต่างผู้สาวทางด้านหน้าน้ำพร้อม ได้หลายบาทบันนี้เป็นตะเกียวสู่ฟังอยู่ในเนาะคุณแม่เนาะ เมื่อนี้ทีมงานเจ้าภาพใหญ่ได้แก่ผู้ใดแดงก่อนสิไปเกี่ยวหมอลำไฟไส้ให้กับผู้สาวทางด้านหน้าขออนุญาตนำเรียนพี่น้องฮะ อาจารย์นักดนตรีรับรางวัลจากคุณแม่ทางด้านหน้าค่ะ ผู้ใดมาซาผู้ใดมาซาบ่ได้เด้อ อาจารย์มือคีย์บอร์ด แล้วว่าก็เป็นตาหักเดี๋ยวมาสัน <laughs> ขอบคุณรางวัลจากคุณแม่ด้วยนะคะ ทีมงานเจ้าภาพใหญ่ได้แก่ผู้ใดเนี่ยนำโดยคุณแม่ ทองย่อยเนาะนะคะพรหมมา นางสาวอุดมพรพรหมมา นายสมพร ทับทองนะคะนางสาว สวนีนะคะพรหมมา พร้อมกับนะคะประวัติเป็นทางด้าน นายนพพิจิตรพรหมมานะคะหรือว่านะคะ พี่ผู้ใหญ่หมู่สองเนาะนะคะทีมงานเจ้าภาพใจสปอร์ตของเขาพร้อมกับคุณพี่อานนท์นะคะคุณพี่สมบูรณ์พรหมมานะคะพร้อมด้วยบุตรหลานญาติพี่น้องทุกท่านร่วมเป็นเจ้าภาพร่วมกันสดๆเป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าภาพดังๆอีกจักรอบนะคะ นี่คือทีมงานเจ้าภาพใหญ่เนาะคุณแม่เนาะ เมื่อนี้น้องจารุวรรณเสียงระฆังทองพร้อมทีมงานพี่ไพบูลย์เสียงทองนำทีมงานมาฝากตอนบ่มีหยังสิมาตอบแทนทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตเด้อนำเบาเสียงร้องเสียงล่ำเสียงพิณเสียงแคนมาฝากพี่ตอนน้องพร้อมกับคำอวยพรอวยโชคอวยชัยสาธุเด้อเมื่อนี้ทีมงานเจ้าภาพสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาแล้วคิดเงินได้ได้เงินไหลน้องเด้อแม่เจ้าภาพเด้อคิดท่องให้ได้ท่องไหลมา นอนหลับให้เจ้าได้ เงินหมื่นละนอน ละตื่นให้เจ้าได้เงินแสนละแบดมือไปให้ได้แก้วมานี ชน เจ้าบากโพดเจ้าบากโพดมีโพเอ็นดูปูนาเพิ่นมาศรัทธา คือคำมัน ศรัทธา คือคำมันใจมโนคือความเสื่อ สาธุเด้อสาธุเด้อเจ้าทานเงินละทานทอง เจ้าทานละบาและก่อนเนื้อเกลือก่อนก็แม่นทานแม่นเจ้าทานดอกไม้เทียนถูกมาลาบูชาคุณพระรัตนตรัยหน่วยมานีดวงแก้วหน่วยมานีใส่แผ่วเสมอเบลมานีโชดใส่รงรอดโชดช่วง